นายมงคล ชัยวุฒิ นายกเทศมนตรีตำบลเชิงดอย ได้เปิดโครงการจัดตั้งศูนย์เตรียมความพร้อมป้องกันภัย เพื่อพัฒนาศักยภาพผู้ปฏิบัติงานในด้านแผ่นดินไหว โดยมีท่านอดิศักดิ์ เทพอาจ ประธานโครงการบรรเทาสาธารณภัยและจิตอาสา ท่านประวิน ชำนิประศาสน์ ที่ปรึกษาคณะกรรมการพัฒนาชุมชน เป็นประธานกล่าวเปิด และบริษัทไทยเบฟเวอเรจ จำกัด มหาชน เป็นเจ้าของงบประมาณ สำนักงานป้องกันภัยจังหวัดเชียงใหม่ เป็นผู้ฝึกอบรม ทั้งนี้มีท่านกำนันตำบลเชิงดอย ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วย จิตอาสา พนักงาน ทต. เชิงดอย เป็นผู้เข้าร่วมฝึกอบรม ใช้เวลาในการฝึกอบรม 3 วัน ตั้งแต่วันที่ 5 ถึง 7 กรกฎาคม 2566 ในนามของเทศบาลตำบลเชิงดอย ต้องขอกราบขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนร่วมในงานนี้ สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียง วริศรา ทินนา รายงาน